มันติดใจมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่เลิกหรอก แต่เมื่อไรเห็นโทษนะเห็นโทษของภพนะ เราถึงจะพ้นจากภพได้ งั้นที่เรามาภาวนานะเรามาภาวนาเราจะ ดู ทุกข์ดูโทษ ของภพต่างๆ หรือของความปรุงแต่งต่างๆนะหรือกรรมต่างๆการกระทำต่างๆของจิตนะ เราจะต้องมาเรียนให้เห็น ความปรุงแต่งเกิดขึ้นทีไรความทุกข์เกิดขึ้นทุกที ต้องมาเรียนให้เห็นตัวนี้นะ จิตถึงจะข้ามภพข้ามชาติได้ ไม่งั้นข้ามไม่ได้หรอกมันติดใจในภพเสพแล้วก็ติดนั่นแหละ ยากไปไหม พอดีหลวงพ่อเมื่อกี้นั่งสมาธิมาธรรมะมันยากไปนิดนึงแล้ว หายใจไว้ หายใจไว้ก่อน หายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึก หายใจไปนะเราสังเกต จิตเราปรุงแต่ง ตลอดเวลา นะ อย่างเรานั่งหายใจอยู่ ก็มีความอยากสงบอย่างเงี้ย พออยากสงบก็เกิดความปรุงแต่งพยายามเข้าไปบังคับไปควบคุมจิตใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้คิดอะไรเงี้ยนะเนี่ยความปรุงแต่ง เราจะรู้ทันความปรุงแต่งได้นะถ้าจิตเรามีกำลังมากพอจิตตั้งมั่นมากพอ หายใจไว้นะอย่าเพิ่งหยุดหายใจนะหายใจไว้ หายใจเรารู้สึกตัวไป พอมองออกไหมระหว่างที่เราหายใจเนี่ย จิตมันแอบคิดนึกปรุงแต่ง นะ พอจะเห็นไหม ลองอีกทีหนึ่งนะ ครั้งที่สามลองอีกทีหนึ่ง หายใจไป
Allah.